สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพวรรณขายรถไถนะคะสำหรับวันนี้มีรถไถ Kubota L สี่เจ็ดศูนย์แปด SP มาแนะนำค่ะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าตราช้างค่ะ และยังมีกาดหน้าและท่อซิ่งที่หล่อลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์ด้านหลังนะคะ เป็นผานพรวนตราช้างขนาดหกคูณยี่สิบสี่ ค่ะ ก็มาแบบพร้อมใช้งานแน่นอนค่ะสำหรับ พี ที โอ ด้านหลังนะคะ ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ ระบบไฮดรอลิกขึ้นลงไวสมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆเลยนะคะ พูดถึง Kubota L สี่เจ็ดศูนย์แปด SP คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เดิมๆค่ะ ไม่มีการปรับแต่งใดๆค่ะสำหรับยางยางหน้าเป็นยางใหม่นะคะ ยางหลังสภาพดีพร้อมใช้งานค่ะ และในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบค่ะ ระบบ Direct Injection นะคะ ก็คือจะช่วยระบายความร้อนด้วยน้ำค่ะ และยังมาพร้อมกับระบบเกียร์เปลี่ยนทิศทาง Synchro Shuttle นะคะ สามารถเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังได้โดยไม่ต้องหยุดรถค่ะ มาพร้อมกับระบบ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะคะ และในส่วนของชั่วโมงการทำงานค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันหก ชั่วโมงนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจและกำลังมองหารถไถไว้ใช้งานสักคันขอฝากไว้ด้วยนะคะ เพราะเขายังมาพร้อมกับราคาพิเศษ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ และเราไปรับชมวิดีโอการทำงานของรถกันเลยค่ะ